สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มา ตีแอดมินกันนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเปิดล็อกอันนี้ก็ได้เนาะขั้นแรกนะฮะทุกคนเข้าไปไม่ได้นะครับ คือทุกคนต้องเวล1,500ก่อนนะ กับ2นะครับ ทุกคนต้องไปตีโดฟาก่อนนะ โอเคนี่ครับ ทุกคนก็กด talk ไปเลยนะ I said why admin ทุกคนต้องตอบนะครับที่ยืดยืดอัปเดต15โอเค แล้วมันก็จะวับมาตรงนี้นะครับ และเราฆ่าไอ้บอสแอดมินนี่เนาะปุ๊บตูม นี่ตอนนี้ผมก็เอารหัสมังกรมาเนาะ นี่ช่อง Airport Cheat Airport Cheat Ju นะครับนะ นี่นะ โอ้ยกลายเป็นหมุนพระจะฆ่าง่ายเลยนะครับ ฮึบ โอ้ยทุกคนต้องระวังนะ มันโหดมากเลยอะ โอ้ยโอ้ย เนี่ยทำตั้งหลาย damage และเรื่องมันเท่าเดิมมาคนดูดูโอ้โหมันโหดขนาดไหนเนี่ย เรื่องมันเท่าเดิมอ่ะ นี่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 โอ้ยทุกคนจะหมดแล้ว ไม่ได้ละเดี๋ยวต้องหนีกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วฮึบอุ้ม จบ จบเอ็ดมินทุ่มเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบ อุ้ยอุ้ยอึ๊บจะอุ้ม คือโอ้โหแอดมินกระเด็น ฮึบ สวยโอ้ยโอ้ยโหดโหดโหดฮึบ อุ้ยอุ้ย นี่คิดว่าเก่งเหรอแอดมินเอาแอดมินอยู่ไหนแอดมินอยู่นู่น ฮึบ ตบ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  ตึงตัวต้องฆ่ามันตายนะครับ ถ้าทุกคนแบบอยากฆ่าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ เดี๋ยวผมจะแบบมันจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะว่าข้ามตรง เอ้ยขึ้นจะอยู่ตรงแบบไอ้สีแดงๆของวิดีโอนะครับนะ ฮึบอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว นี่แน่ ว่างแอดมินเลยว้าวแอดมินแอดมินหาเรื่องแอดมินหาเรื่องยึบ ตูม ผักแอดมินโอ้ย นี่ครับ แล้วเราก็มาดูการต่อสู้ของแอดดูนะครับ เราเรียกแอดมินเนาะนี่คือผู้สร้างเกมส่วนนี้ก็คือแอดมินเนาะ โอเค แล้วก็รอมันกันรอมันต่อสู้เสร็จนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็โอเคทุกคนก็กดนะวิกดเมลกดรีไปนะครับเน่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 โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปโลก3เลยนะครับอ่ะ ให้ผมพาไปดู รอไปหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเขาอาจจะนานหน่อยเนาะ บีบีแล้วนี่ครับนี่นะครับเนาะที่ไปโลกใหม่อ่ะชื่อ นี่เข้าไปเลย กดทอล์กนะครับตรงนี้ กด yes ไปเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็ทีเราปไปละ นี่คือ ID รองผมก็เลยแบบรู้อยู่แล้วนะว่าตอนนี้ ID หลักของผมวิว 2,000 ละ โอเคครับอุ้ยอันนี้ใครวะ อ๋อครับโอเคนี่ครับนะก็คือโลกใหม่อุ้ยไอ้นี่ไอ้หน้าตกไอ้เอาไอ้นี่ ID นี้เสียดายไม่มีใครคิดสังเกตว่ะไอ้นี่ปึ๊บตูม อ้าว โทษครับโทษครับโทษ นี่มาสู้กันหน่อย มาสู้กันหน่อย ฮึบเอาไม่โดนฮึบ ตูม เราจะมาปวดคนโลกใหม่กันนะครับนะ โอ้ถ้าเอา ID หลักมาฆ่านี่มันตายยังไงแล้วเนี่ยเจ็บอุ้ยโหด
อุ้ยครึ่งหลอดเลยอะ
อะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะดาบอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมโหดจังอ่ะดาบอะไรอ่ะ
แบบโยรุ
เฮ้ยโปเปล่าเนี่ย ถ้าเป็นโปก็จัดไปใส่กระพริบต้ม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  นี่ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น ตูม ชิง ไม่ต้องรอ
เฮ้ยมันใช่อาชีพของพี่
โอ้ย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 จะตายจะตายโอ้ยจะตายโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยมันโกงหรือเปล่าอ่ะ
จะตาย ฮึบปลดหมดระเบิดนิวเคลียร์ทำอาเขตอ้าวตาย
ข้ามหัวไปฟรีนะ
จ้าพี่เอาผลพระมานะชนะแน่นอนโอเคก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ผมจะไม่มีวันย่อท้อนะครับนะ คือถ้ามันเอาข้างหัวผมไปอ่ะผมจะเอาข้างหัวมันคืนกลับขึ้นมา2 เท่า ตูมมาดี เฮ้ย
โอ
โอ้ย้
เฮ้ยคนแม่นเลย อืม
ตุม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  แอะใกล้ตายแล้วหนีอ่ะแอะทุกคนดู ใกล้ตายแล้วหนี ใกล้ตายแล้วหนีอ๋อใกล้ตายแล้วหนีอ๋อฮะใกล้ตายแล้วหนีอ๋อใกล้ตายแล้วหนีอ๋อฮะ
บินหนี
โอ้ย ฮึบตูม
มันใช่จากอะไรอ่ะ
จบจบตบตบตบ ตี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  ตีโอ้ย โบแน่เลยวี
บินหนี
คลิปนี้อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับนะ <laughs> ก็ไม่ได้ไร้สาระมากโอเค หนี โอ้ยหนีหนีดิครับรอเลยผมไม่มีวันให้มาฆ่าหัวมันหรอก เดี๋ยวเอาไอดีหลักมาฆ่าทิ้งซะเลย โอ้
บินหนี
เอาผมแตกโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามและแชร์ด้วยจะมีคลิปหน้า
เอ้า